หนึ่งความเข้าใจผิดวัคซีนที่คุณอาจไม่เคยรู้ สวัสดีครับกลับพบกับหมอซันครับคลิปนี้ครับหมอซันหมอฝังเข็มครับขออนุญาตมาแนะนำกับหนึ่งความเข้าใจผิดเกี่ยวกับเรื่องของวัคซีน ที่คุณอาจจะไม่เคยรู้ครับเช่นเคยครับเพื่อไม่ให้คุณพลาดคลิปดีๆครับสำหรับใครที่ช่องของ YouTube คุณสามารถกด subscribe ที่หมอซันหมอฝังเข็มสำหรับใครที่ช่องของ YouTube เอ่อ Facebook คุณสามารถกดติดตามที่ดรซันนะครับ ซี โอ ดี เอช นะครับ โอเคครับคลิปนี้ผมมาสั้นๆเลยครับว่ามันเป็นความเข้าใจผิดที่หลายๆคนไม่รู้นะครับนั่นคืออะไรครับคุณที่คิดว่าคุณฉีดวัคซีนแล้วชีวิตนี้คุณจะไม่ติดโรคระบาดอีกเลย อันนี้คุณคิดผิดเลยนะครับผมบอกตรงนี้เลยว่าคุณคิดผิด ไม่มีวัคซีนตัวไหนที่สามารถป้องกันโรคได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่สามารถช่วยลด morbid mortal หรือลดอัตราในการนอนโรงพยาบาลได้ อันนี้คือสิ่งสำคัญที่คุณต้องรู้ครับ นะไม่ใช่พอเห็นโอ้เห็นประเทศอื่นๆที่เขาฉีดอ่าวัคซีนแล้วเขาเปิดมงเปิดแมสแล้วอันนี้มันมีข้อแบบเขาเรียกอะไรนะ ในทางการแพทย์เอาจริงๆเลยนะมันยังไม่สมควร ยิ่งในทุกวันนี้นะเวลาตอนนี้ที่ทุกคนกำลังแบบมีปัญหากับโรคระบาดหลายๆคนจะรู้นะเกี่ยวกับเรื่องของวัคซีนวัคซีนจริงๆแล้วมันไม่ได้มีแค่อ่าที่มันเกิดออกมาเนี่ย มันป้องกันเรื่องของโรคระบาดได้อันนี้จริงอันนี้ไม่เถียงแต่แต่อะไรฮะแต่ถ้าคุณลองสังเกตตอนนี้มันมีวัคซีนที่หยุดระบาดในประเทศไทยทั้งหมดกี่สายพันธุ์ครับมีทั้งหมดสามสายพันธุ์เนาะมีอัลฟามีเบต้าแล้วก็มีเดลต้าถูกไหมแล้วคุณรู้ไหมครับว่าตอนนี้ที่เหตุผลที่ว่ามันกำลังขึ้นเยอะๆเพราะว่าอะไรเพราะสายพันธุ์เดลต้าครับสายพันธุ์เดลต้าเนี้ยเป็นอัตราในการแพร่กระจายที่ค่อนข้างเร็วมากๆนะและที่สำคัญครับมันต้องใช้วัคซีนที่มีคุณภาพในการสัมพันธ์ในการจัดการ นึกภาพปะแต่ถ้าสมมติว่านี่คุณฉีดวัคซีนแล้วคุณปล่อยปละละเลยกับตัวเองแล้วไม่ได้ใส่แมสไม่ได้ดูแลตัวเองถามว่าคุณสามารถติดและสามารถเป็นโรคติดไข้หวัดไอ้โรคโควิดได้หรือเปล่าคำตอบคือได้นะไม่ใช่ไม่ได้นะเพราะฉะนั้นอันนี้ต้องระมัดระวังนะครับทุกคน นะโอเคถึงแม้หมอซันจะไม่ได้เชี่ยวชาญเรื่องกับเรื่องของโรคระบาดแต่ว่าคือจะเป็นในเรื่องของความปวดแต่คลิปเนี้ยขออยากจะบอกทุกคนหน่อยเถอะว่าไม่อยากให้ทุกคนแบบเข้าใจผิด อ่าไม่ได้แบบไปฉีดวัคซีนแล้วก็เปิดแมสได้ยังไม่ใช่เพราะตอนนี้มันยังไม่จบครับทุกคน หมอซันอยากเป็นกำลังใจทุกคนว่าและอยากให้ทุกคนระมัดระวังตัวเองมากๆเลยว่าเวลาไปไหนเนี่ยคุณยังก็ต้อง ใส่แมสอยู่ยังก็ต้องใส่แมสอยู่เหมือนเดิมโอเคไหมยังต้องใส่แมสอยู่เหมือนเดิมนะเพื่อความปลอดภัย เนาะไม่ใช่พอฉีดวัคซีนแล้วฉันไม่ต้องใส่แมสก็ได้ฉันไปไหนมาไหนก็ได้เพราะเชื้อมันแปรเปลี่ยนไปเรื่อยๆนึกภาพป่ะเพราะว่าเชื้อมันแปรเปลี่ยนอะไรไปเรื่อยๆ ถูกไหมแล้วตอนนี้วัคซีนของเราก็ยังได้รับกันไม่ทั่วถึง เป็นเหตุผลว่าทำไมบางทีก็ฉีดวัคซีนนะทำไมเห็นเห็นยอดผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นเพราะมันยังได้รับกันไม่ทั่วถึง ไม่อยากให้ทุกคนประมาทกับเรื่องนี้ครับ โอเคไหมโอเคไหมและที่สำคัญเมื่อกี้ผมบอกแล้วว่าเชื้อมีอะไรบ้างอัลฟาเบต้าแล้วก็เดลต้า เดลต้าเนี่ยมันเป็นสายพันธุ์ที่กลายพันธุ์ครับทุกคนมันเพิ่งมาใหม่แล้วมันเพิ่งมาอย่างรวดเร็วแล้วมันก็คือมันแพร่ได้อย่างรวดเร็วนะครับแล้วก็มันต้องใช้วัคซีนที่มีประสิทธิภาพค่อนข้างสูงในการจัดการ นะครับจึงเป็นเหตุผลว่าทำไมตอนนี้คุณอาจจะเห็นหลายๆที่นะได้เห็นข่าวว่าบางคนติดฉีดวัคซีนแล้วนะโดยเฉพาะบุคลากรทางการแพทย์นะครบสองเข็มแล้วแต่ก็ยังมีปัญหาเรื่องของการติดเชื้ออยู่อันนี้ไม่แปลก เพราะมันเป็นไปได้ โอเคไหมเนี่ยขนาดหมอซันฉีดวัคซีนแล้วก็ยังต้องใส่แมสป้องกันดูแลตัวเองเสมอเพราะว่า มันยังไม่มีอะไรแน่นอน นะครับมันหนังมันยังไม่จบ เนาะงั้นอยากทุกคนแบบ ดูแลตัวเองกันเยอะๆแล้วก็ระมัดระวังตัวกันเยอะๆนะครับนะแล้วใครที่ยังไม่ได้ฉีดวัคซีนแนะนำว่ารีบไปหาฉีดเถอะนะรีบไปหาฉีดเถอะนะครับเนาะนะเพื่อความปลอดภัยของตัวคุณเองนะส่วนเรื่องผลข้างเคียงคุณอาจจะมีไข้เนาะอาจจะมีคลื่นไส้อาเจียนอาจจะมีอาการอ่อนเพลียมันเป็นเรื่องปกติ โอเคไหมมันเป็นเรื่องปกติคุณอาจจะเกิดขึ้นได้แล้วก็อย่างที่คุณหมอหลายๆท่านบอกเวลาที่คุณมีคุณฉีดวัคซีนปั๊บแล้วคุณมีภาวะไข้เนี่ยแสดงภูมิคุ้มกันคุณกระตุ้นเนี่ยค่อนข้างดีมากๆซึ่งโดยส่วนใหญ่ถ้าคุณสังเกต มันมักจะเกิดขึ้นในคนที่อายุน้อยๆอ่าแบบ healthy healthy เนาะนะแต่สำหรับคนที่อายุเยอะบางทีอาจจะไม่ค่อยเกิดแต่ก็ไม่ได้บอกว่าวัคซีนไม่ขึ้นนะไม่ใช่นะไม่ได้หมายถึงคุณไม่ขึ้นนะแต่ก็อาจจะขึ้นแต่คุณที่เป็นวัยรุ่นอาจจะขึ้นมากกว่าแบบนี้เป็นต้น เพราะฉะนั้นคลิปนี้ฮะมาแบ่งปันกันก็หนึ่งเหตุผลนะหนึ่งความเข้าใจผิดที่คุณเกี่ยวกับวัคซีนที่คุณต้องรู้คือว่าไม่ใช่ฉีดแล้วคุณสามารถป้องกันการติดเชื้อได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพียงแต่แค่ว่ามันสามารถลด morbid mortal ลดอัตราการนอนโรงพยาบาลได้ ซึ่งจริงแล้วอันนี้เป็นความรู้เก่าแต่ตอนนี้ระวังครับเชื้อมันเริ่มกลายพันธุ์แล้วโดยเฉพาะสายพันธุ์เดลต้า แพร่เร็วแล้วก็มีโอกาสดื้อต่อวัคซีนค่อนข้างสูง เคลียร์ไหมครับทุกคน เคลียร์ไหมครับทุกคนเนาะงั้นฝากกันไว้แต่เพียงนี้ครับใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์แบ่งปันให้คนอื่นด้วยแล้วกันเพื่อความปลอดภัยก็อยากให้ทุกคนสวมแมสใส่หน้ากาก social distancing เหมือนเดิมครับดูยังไงก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย